ปลาช่างตัวปลานะครับจากละลัดไข่เปียกนะครับ แล้วดูนะ 0.57 จดก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจากพี่แพทนะครับ แล้วดูปลาพี่แพทตัวนี้นะครับ 0.58 นะครับจากป่าเปรมหลิวไข่เปียกราชบุรีนะครับ ชุบมาปะ ดูนะขาดหรือเปล่าฮะ 0.57 นะครับ วัยรุ่น4เอี่ยวนะครับ 0.47 นะ
สวัสดีครับนนท์ เราดูอะไรไป
เอาไม่รอดูครับ
อ้าวแล้วดูปลาตัวนี้ของใครเอ่ยพี่กัน
มาเดี๋ยวผมปูนก้อนกันนะ
ของน้ำนบนะครับน้ำนบราชบุรีนะครับ ใกล้เคียงพี่ใกล้เคียง
ขอบล็อก9ได้ไหมอ่ะ54อ่ะ
0.58 ครับ
ชั่วโมงสุดท้ายไงพี่
ไหน53ไม่ใช่เหรอ
53ครับโทษทีฮะ
ผมบอกแล้วยามะพร้าวมันต้องผล
โอ้โหต้องขออภัยนะครับเมื่อเช้าฉีดยามะพร้าวมาอาจจะมีมึนๆมั้ง
ขอบล็อก9ได้ไหม
ตัวนี้ของนัทนิวนะครับ
54ขอ54ตัวเลย
เขาจะลอง54หรือเปล่านะก็เรียบร้อยนะครับขาดจริง54นะครับ ปลาช่างตัวปลานะครับของพี่โกซ่าโซตานนะครับมา พี่ยกคัดไซส์มานะครับพี่โก มา 0.56 นะครับตัวนี้นะครับ
ไม่ได้ใส่บุหรี่ไง
ปลาช่างตัวปลาของนรัตไข่เปียกนะครับ แล้วดูนะล็อกที่ 0.65 มีผลปลาขันนอกนะครับ ปลาตัวต่อไปนะครับปลาของจันลุ่งนะครับจันลุ่งร้อยลัดนะครับ
โอ้ยรัก
แล้วดูนะครับ แล้วดูแล้ว 0.55 ก็มีผลปลาขันนอกเช่นกันนะ ตัวนี้ปลานาโอ้นะครับปรับเตียนนะครับ นาโอเริ่มมาใกล้เคียงนะครับ 0.5
8
ยังไงฮะมีแลบแลบ8ด้วยนะครับ 0.59 แล้วเกินจิ๊กนะครับ ปลากระช่างตัวปลานะครับจากน้ำพิทร ตัวนี้นะครับ 0.60 ครับ ปลาช่างตัวปลานะครับของโอเอ็มครับโอ้โหตัวนี้ไปลองต้องดูหรือเปล่าครับ ยังไม่ทันไปลองแต่มีท้ายเลข5ครับ ปลามีผลครับของเอ็มครับตัวต่อไปนะครับของจันลุงครับ จันลุงมีผลหรือเปล่านะครับขาดไปกิ๊กหรือเปล่าขาดกิ๊กครับ ปลากระช่างตัวปลานะครับของแต่ละคุณค่ะ 0.40 ครับ ปลากระช่างตัวปลานะครับของน้าโอ้ครับ น้าโอ้มาขอทั้งตัวเอาตัวนี้
ขอให้มึงจมน้ำตาย
ปลาช่างตัวปลานะครับของน้ำพิทร
52เลยอะกูว่า น่าน
0.51 ตัวนี้ปลาของนรัตไข่เปียกนะ แล้วดูปลานรัตครับโอ้โห 0.57 นะ ปลาช่างตัวปลานะของพี่โตต้าคุณตาครับ ปลากระช่างตัวปลานะครับของปลาเปรมนะครับ ตัวนี้ 0.63 ผ่านก่อนนะครับ ปลาช่างของบังเอ็ม 0.53 นะครับ ปลาช่างตัวปลานะครับของน้านกนะครับ
โอ้โหหลุดเลย
หลุดเลยพี่โอ้
ปลานก 0.56
เฮ้ยมีหลักฐาน ให้คลิปไปแล้ว
ปลากระช่างตัวปลานะครับของนัทดิวนะครับ ตัวนี้นัทดิวสเปเลอร์หมูสามของ57นะแหมจะหลุดอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหไปเถอะมึงลุกไปเถอะ
มันมีเลข4นะครับนัทดิวอย่าลืมนะ
ยอม
ยอมนะ ปลากระช่างตัวปลานะครับของน้ำพิธรนะครับ แล้วดูนะแหมมีสี่มาแวบๆเรียบร้อยไม่แวบนะครับ
วาร์ป
ปลาช้างของนรัตน์ครับ 0.55 ผ่านก่อนครับ ปลากระช้างของจันลุกครับ
ตาเขย่า
แล้วดูนะ 0.74 มีผลครับ
แค่
ถ้าดูปลานะครับของบางเอ็มครับ
64มั้ง
แล้วดูจันลูกนะครับนั่งหรือยังครับ 0.64 มีผลนะครับบางเอ็มนะครับ
จะบอกให้นั่งเร็ว
มาเขาช่างนะครับของไต่น้ำสุลต่านนะครับ 0.81 ตอนนี้ก็อยู่ที่ไต่น้ำนะครับจะเตะตัวเองหรือเปล่านะครับต้องดูนะครับ 0.80 ไม่มีอะไรนะครับ มาเขาช่างของนะโอ นะโอนะครับ 0.54 มีผลครับ ตัวนี้ปลาของ พี่โกนะครับ
จริงอะ
ไม่มีอะไรนะครับ
นั่งนั่งนั่งโอ้นั่งก่อนเลย
เดี๋ยวผมนั่งรอเลย
ปลานนบนะครับ 0 จุดตัวนี้ไม่มีอะไรผ่านเลยนะครับนี่นะครับ การตัดน้ำหนักมีปัญหาแน่นอนนะครับ โอ้โห
358อ่ะ
เขาเพื่อมาลุ้นนะครับโอ้โหนะครับเลขท้ายหรือเปล่านะครับ 3.68 ครับ
แดกขนมปังกูท้องเป่งเลย
ปลาช่างตัวปลานะครับของไต่น้ำนะครับ
สองเป้งเลย กินไตแดงเข้าไปดิ
เย็ดไหมสัตว์จุ่มอีกไอ้เหี้ย
แล้วดูมันเดี๋ยว ป้า โอ้ตายแล้ว ร้องแล้ว86ครับ
จุ่มเยอะไปจ้ะ
ตัวนี้นกครับ ว่าไต่เขาจะเล่นไต่ลองให้เต็มไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับนกครับ
ที่ตัวนะ
หนึ่งตัวปลานะครับของ พี่เปรมนะครับดูตัวนี้ ผ่านก่อนนะครับ060ทางตัวปลานะครับของน้องอ้ำวัยรุ่นสีเอี่ยวนะครับ 0.68 นะครับ ปลาช่างของน้าดิวสเปเลอร์หู3นะครับ
ผม54พอครับ
เขาบอกเขาก่อ54ครับ เรียบร้อยนะ
เอาเรื่อง
ดูนะโอ้โหนั่นหล่นนะ ต้องดูนะครับ ยังไงครับน้าดิว
กลับบ้านนอนแล้ว
นี่บอก 0.53 ขาดกิ๊กนะครับ 58มาช่างนะครับจากป๋าเปรมครับ ตัวนี้ยังไงฮะ55ไม่ทันครับ5 นาทีสุดท้ายนะครับ ท้ายนะครับเหลือ2 นาทียังทันนะครับ นะลุกนะครับ ใส่น้ำนะครับ
ตายหลุด
ก็ไปนะ
เออ
ไปหาว่าเฮ็ดหยัง นี่ก็ผ่านมาเป็นเดือนมิดซิลีบ่ตอบกันถ้าแชทเจ้าเด้งว่าสั่นก็บ่มี หรือโปรไฟล์ไอ
มาแล้วดูมาแล้วบอกนะพี่พร แล้วดู มาครับมาครับของได้อยู่ ไม่ทันนะตรงนี้ ปลาช่างหนึ่งตัวปลาของลูโง่นะครับ ลุ้นที่ตาช่างนะครับ แล้วดูนะมาปลาพระเก้ามาอีกแล้ว054นี่โอครับ มาด้านตัวปลานะครับจับไป แล้วดูแล้วพี่โอนั่งหรือยังนะยังไงฮะ 072ครับ เอาแล้วดูนะ แวบที่ 0.58 ครับมานาทีสุดท้ายตัวสุดท้ายนะ อยู่ที่น้ำมินทรนะ
ทีหลังตกคนเดียวนะ
นะครับ ปาน้ำมินทรตัวสักครู่นะฮะ เตะนนบลงไปเป็นที่ตองและทำให้นตีนะครับดุกอย่างถุยล่วงหล่นลงไปนะครับ ครับก็ลำดับอย่างเป็นทางการนะครับอันดับที่1ปลาไซเอกนะครับ 0.58 นะครับอยู่ที่น้ำมินทรนะครับทีมงานเอ็มพักเจ็ดนะครับที่2อยู่ที่นนบราชบุรีนะครับปลาไซรองนะครับอยู่ที่นดิว ปลาไซใหญ่อยู่ที่นโอนะครับขันนอกช่วงที่1อยู่ที่น้ำมินทรนะฮะช่วงที่2อยู่ที่พิตรีดุกอย่างถุยนะครับ และปลาพระเก้าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับอยู่ที่ น้ำมินทรนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับทุกทีมงานนะครับ ก็ เมื่อแมตช์ที่แล้วขออภัยจริงนะครับปลามันไม่รับแขกแบบนี้นะฮะ วันนี้